สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกสุวรรณานะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะ สวยๆเลยค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามาให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมาค่ะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมาแบบนี้ นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้นะคะ ทิ้งลงค่ะ เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไปแบบนี้ นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับเข้ามาเลยนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะ นับหนึ่ง สอง สามค่ะพาดข้ามสามเส้นไป นะคะจับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นค่ะนั่นค่ะเราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะจะพาดมาแบบนี้ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง นะคะ เส้นถัดมาค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้นะคะเราจะพลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงให้กระชับเลยนะนะคะ สอดลอดสามเส้นไปค่ะนะคะหนึ่ง สอง สามนี้ค่ะจับสอดลอดสามเส้นไป สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จนะ พลิกริบบิ้นกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดออกมานะคะจับริบบิ้นนะ พับมาด้านหลังนะคะพับตัดมุมมาด้านหลังหนึ่งครั้ง พับกลับไปด้านนี้ค่ะหนึ่งครั้งนะคะสอดหน้าตัวเองนะคะลอดสองเส้นไป นี่ค่ะสอดหน้าตัวเองลอดสองเส้นไปแบบนี้ เราก็กดไว้ดึงมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จับพับมาด้านหลัง แล้วก็พับกลับไปด้านนี้ค่ะ สอดหน้าเส้นตัวเองลอดสองเส้นไปกดไว้นะคะกดไว้แบบนี้ แล้วก็ดึงไปนี่ค่ะ นะคะเส้นสุดท้ายนะ นะคะดึงไปนี่ นะคะได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็สอดเก็บนะคะสอดลอดสามเส้นไปเก็บแบบนี้ นี่ค่ะสอดเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว ยี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะสอดเข้าไปนะสอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นบิดมานะคะบิดมาแบบนี้นะ เราจะนี่นะคะเส้นของเราอยู่ตรงนี้เราจะข้ามรูนี้มามาสอดรูนี้นะคะ บิดมาเลยนะคะแบบนี้ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะดึงมาแล้วก็สอดรูถัดมานี่ค่ะ สอดรูถัดมาได้เลยนะคะ นะแล้วก็ดึง นะคะเส้นสุดท้ายเราก็สอดลงไป นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ เราก็จัดแต่งนะคะดูให้สวยงามก่อนนะ ก่อนที่เราจะทำขั้นตอนถัดไปนะคะนี่นะ ได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เราก็เปิดเส้นนี้ออกค่ะจับเส้นนี้ขึ้นมานะคะ จับพับลงมาด้านนี้ค่ะบิดคว่ำมาแบบนี้นะคะ บิดคว่ำลงมา สอดไปแบบนี้ค่ะ นะคะดึงมา จับขึ้นด้านบน บิดคว่ำมาแบบนี้ค่ะ สอดลงไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดขึ้นไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้น ที่เราตัดเตรียมไว้นี้นะคะ แล้วก็สอดขึ้นไป นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ค่ะ พับลงมาเลยนะคะ แล้วก็สอดลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมา ประคองประคองลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็สอดกลับขึ้นไป แบบนี้ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกสุวรรณานะคะ สวยๆง่ายๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ